iOS สิบเจ็ด ตัวทดสอบเบต้าสำหรับนักพัฒนาออกมาแล้วนะครับ สายลองต้องไม่พลาดกัน สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผม ข่าวคราวนี้ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกัน เดี๋ยวขออนุญาต insert เสียงนี้เข้ามาเพื่อโทรไปคุยกับเขาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่น้องมดรัฐกรนะครับผม
ครับผมใช่ครับ
แหมมันเป็นข่าวดีมากๆเลยเนาะที่ตอนนี้ใครที่เป็นสายอยากลองใช่ไหมครับ ต้องอยากลองด้วยเนาะ อ่า
ถูกต้องครับ
iOS เท่าไหร่นะ สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ
เจ็ดจุดศูนย์ ครับได้เปิดให้ทำการอัปเดตแล้วเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับ
Developer Beta เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นคนอยากลอง่เท่านั้น
ใช ใช่ครับ
อ่า อย่างอย่างแรกเลยก็คือเสียง
ใช่ครับ
Siri ภาษาไทยมีให้เลือกกี่เสียงนะครับ
สองเสียงครับ
อ่า เสียง
แต่มันไม่บอกชื่อเสียงว่าเสียงอะไรก็คือมีเสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชายแต่เสียงเปลี่ยนไปครับ
อืม เสียงเปลี่ยนไปนะ ก็
ใช่พอเราเปิด Wi-Fi ปุ๊บมันทำการดาวน์โหลดให้เราเองอัตโนมัติเสียงกัญญาจะหายไปโดยปริยายเลยครับเสียงกัญญาของสิริ
อืม อือหือ แม่ แล้วในส่วนของตรงนี้มันก็ยังมีทีเด็ดเพิ่มก็คือเราใช้ voice over ด้วยเสียงใหม่ได้ด้วยใช่ไหมครับผม
ถูกต้องครับได้ใช้ได้ทั้งเสียงผู้หญิงและผู้ชายเลยครับแต่มันมันก็ไม่บอกชื่อเสียงเหมือนเดิมก็คือเป็นเสียงหนึ่งแล้วก็เสียงสอง
โอ้โห อ่า ก็คือพูดง่ายๆเป็น Siri อ่า
แต่ไฟล์ใหญ่เลยทีเดียวครับ
อื้อหือ เกือบห้าร้อยเมกนะ อ่า
ใช่
นะ ก็เดี๋ยวยังไงต้องขอขอบคุณน้องมดนะ ที่เมื่อวานเอาข่าวคราวไปเผยแพร่นะครับ ในสังคมออนไลน์ของเรา แล้วพี่หมอคอมเห็นแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิดฟัง แต่น้องมดโทรให้ ให้พี่หมอคอมรับทราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ครับผมครับครับ
แม่ แล้ว นิดนึง นิดนึงก่อน ก่อนที่เราจะไปสาธิตให้ฟังกันน้องมดครับ บอกกับเพื่อนๆหน่อย ถ้าใครอยากลองเนี่ย ต้องระมัดระวังอะไรบ้างไหม
เอ่อต้องหลายอย่างเลยนะครับถ้าอยากลองเนี่ยแนะนำให้ควรใช้เครื่องที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้ใช้งานเป็นเครื่องหลักจะดีกว่านะแต่ของผมนี่
อืม
เป็นเครื่องหลักเลยนะครับแต่ว่า
อุ้ย ไม่กลัวแอป
เท่าที่ผมลองเปิดพวกแอปธนาคารเปิดได้แล้ว
เด้งเหรอ
ก็ก็ยังใช้ได้นะฮะ
อืม อ่ะ ขอบคุณน้องมดนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวยังไงเราไปตามการสาธิตกันเลยครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ อีกขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับน้องมด หรือคุณมดรัฐกรมณีโชตินะครับผม ก็นำข่าวสารนี้มาฝากกันตั้งแต่วันที่ หก เดือน หก สองห้าหกหก นะครับผม แต่ผมเองก็ได้พยายามไปหาเครื่องหนึ่งเครื่องมาทดลองเป็น iPhone เอส อี เวอร์ชันที่สอง ซึ่งเป็น เอส อี รุ่นล่างสุดที่จะได้อัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ด นะครับ อย่างที่หลายคนทราบกันครับ iPhone แปด แปด Plus และ iPhone สิบ หรือ iPhone X ไม่ได้ไปต่อกับ iOS สิบเจ็ด นะครับ ก็คือ iPhone สิบ S สิบ S Max สิบ อาร์ ขึ้นไปได้ไปต่อ iPhone เอส อี สอง ได้ไปต่อ iPhone สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่า Pro Pro Max ได้ไปต่อนะครับผม ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับสำหรับคนที่ต้องการอัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ด ตอนนี้ ถ้าคนทั่วๆไปยังไม่ได้นะครับ ต้องเป็นคนที่เคยลงทะเบียนเป็นนักพัฒนาหรือเป็นผู้ใช้แบบ Public Beta ตัวทดสอบเท่านั้น และข้อแนะนำคือมันอาจจะมีบั๊กที่เราอาจจะคาดไม่ถึงด้วยครับผม ซึ่งผมเองก็ได้อัปเดตตัว iOS สิบเจ็ด Public Beta เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้จะขออนุญาตทำเป็น Audio นะครับ เรื่องเป็นแบบของ Podcast เท่านั้นนะครับ ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวของ iOS สิบเจ็ด ตัว Developer Beta ที่เกี่ยวข้องกับพวกเราคนตาบอดแบบเบื้องต้นกันก่อนที่พบเจอกัน อย่างแรกเลยครับ ที่หลายคน อ่า ทั้งคนทั่วๆไปพูดถึงกันก็คือเรื่องของ Siri นะครับ Siri เปลี่ยนไปอย่างที่คุณมดรัตกรได้บอกไปนะครับ และมีการทำสื่อเสียงไว้ใน iOS Lover ด้วยเป็นกลุ่ม ไลน์ ที่ได้ไปเผยแพร่แล้วส่งมาให้ผมฟังก็น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลอง เนี่ย ตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวเฉลยไปเลยแล้วกัน สิ่งที่น่าสนใจที่บอกกันไปแล้วก็คือ voice over ของเรา
เก้านาฬิกาเจ็ดนาทีการแจ้งเตือนหนึ่งรายการ
นี่ นี่คือ
FaceTime
นี่คือวันที่เจ็ดอ่ะ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เดี๋ยวเพิ่มเสียงหน่อยนะครับ
ปฏิทินวัน FaceTime ปฏิทินวันพุธที่เจ็ดมิถุนายน แตะสองครั้งเพื่อเปิด
นี่ นี่คือเสียง Siri เสียงหนึ่ง แล้วก็ Siri มีให้เลือกสองเสียง และสามารถนำมาใช้ร่วมกับ voice over ได้ด้วยนะครับ อื้อหือ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ถ้าใครที่ฟังสื่อของน้องมดแล้ว เดี๋ยวผมลองใช้ดูก่อนนะ อ่ะ ผมจะคุยกับ Siri โดยตอนนี้ผมกดปุ่ม Home ค้างไว้ปุ๊บ อากาศตอนนี้ อ่ะ เน็ตผมมาไหม อ้าว เน็ตผม
มีเมฆมากในตอนนี้ และมีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เซลเซียส วันนี้อุณหภูมิจะสูงสุดที่ สามสิบสาม และจะต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซลเซียส
สังเกตไหมครับ ของผมไม่เหมือนกับที่ยูทูบเบอร์ทั้งหลายทำสื่ออยู่ ไม่เหมือนตรงไหน มันเร็วขึ้นครับ
FaceTime
นะ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ตอนนี้เสียงของ voice over ผมเป็นเสียงหนึ่งครับ ส่วน Siri เป็นเสียงสอง อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เล่นมุกตลกให้ฟังหน่อย
อยากฟังมุกเกี่ยวกับเคมีอย่างนั้นเหรอ ฉันมีเก็บไว้เป็นตารางเลยนะ
หืม <laughs> เป็นตารางเลยเหรอ เนี่ย คือ Siri เสียงสองครับ อ่ะ เดี๋ยวของเรื่องราวของ Siri ผมไปที่
FaceTime
แนะนำต่อต่อ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
Wi-Fi นะครับ ก็ไปที่
ดอกโทรศัพท์หน้าที่หนึ่งจากการตั้งค่ารายการใหม่สองรายการ
การตั้งค่าอ่า การตั้งค่านะครับ
การตั้งค่า
อันนี้ต้องบอกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องทดทดลองหรือทดสอบเท่านั้นผมเลยกล้าอัปเดตนะครับ น้องมดนี่ใจกล้ากว่าผมเยอะเลย อ่า แล้วก็ไปที่หัวข้อ
ค้นหาหมอครับครอบครัวพื้นที่จัดตั้งค่าโหมดเครื่องบินปุ่ม Wi-Fi โหมดเครื่องบินปุ่ม
อ่าเดี๋ยวเรามาสำรวจเมนูของ iOS สิบเจ็ด นิดนึง
ตั้งโหมดเครื่องบิน
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver ที่เป็นคนตาบอด
ตั้งโหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์เปิด
โหมดเครื่องบินเหมือนเดิม
แตะสองครั้งเพื่อ Wi-Fi อิขีดล่าง Room ขีด
อ่า Wi-Fi เหมือนเดิม
บลูทูธปิดปุ่ม
อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆได้ลองฟังเสียง VoiceOver ที่เป็นเสียง อ่า เสียง Siri เสียงที่หนึ่งด้วย อ่า
Cellular ปิดปุ่ม
Cellular
การแจ้งเตือนปุ่ม
ก็ลักษณะการอ่านก็ถือว่าโอเคนะครับ การปัดซ้ายปัดขวาด้วย iPhone เอส อี สอง ก็ถือว่าลื่นอยู่
เสียงและการสั่นปุ่ม
นะเนี่ยแต่ว่าฟังฟังดีๆหน่อย
การเสียงและการสั่นปุ่ม
โอ้คำว่าสั่นไม่ค่อยชัดเนาะ
โฟกัสปุ่ม
โฟกัสนะ
เวลาหน้าจอปุ่ม
อ่า
ทั่วไปปุ่มศูนย์ควบคุมปุ่ม
ลดลดความเร็วลงไหม
คำตัวอักษรแก้ไขเริ่มต้นตัวบรรจุภาษาคาบเสียงเปิดการหลบเสียงระดับเสียงความเร็วการพูด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นี่ความเร็วการพูดอยู่ที่หกสิบห้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้เต็มร้อยดู
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาไปอิงกับในส่วนของความเร็วของภาษาอังกฤษเลยเนี่ย
ทั่วไปปุ่มศูนย์ควบคุมปุ่มจอภาพและความสว่างศูนย์ควบคุมปุ่ม
เนี่ยไม่ไหวครับเพื่อนๆ
ระดับเสียง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ความเร็วการพูด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ผมลองที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ใครบอกต้องการความเร็วของ voice over เสียงภาษาไทยให้เร็วขึ้น ตอนนี้เร็วทันใจกันเลยทีเดียวครับ
จอภาพและความสว่างปุ่ม
เนี่ยอ่า
หน้าจอโฮมและคลังแอปปุ่มการช่วยการเข้าถึงปุ่มภาพพื้นหลังปุ่มพร้อมรอใช้งานปุ่ม
อันนี้คือเมนูใหม่พร้อมรอใช้งาน เดี๋ยวศึกษายังไงแล้วนำมาแนะนำต่อกันนะครับ ก็เหมือนกับเวลาเราเอ่อจะวางชาร์ตระวางแนวนอนประมาณนั้นนะครับ
Siri และการค้นหาปุ่ม
นี่หัวข้อ Siri และการค้นหาอย่างที่น้องมดแนะนำไปนะครับ เราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปตรงนี้
ถาม Siri หัวข้อ
อ่ะ เราก็ปัดขวาไปที่ Siri ภาษาอะไรตรงนั้น
ฟังหวัดดีสิกดปุ่มโฮมเพื่ออนุญาตใช้ภาษาไทยปุ่ม
อ่า เนี่ยครับ ภาษาไทยปุ่ม ปกติภาษาอังกฤษเราก็คงคุ้นเคยว่ามีให้เลือก Siri หลายๆเสียง ตอนนี้ภาษาไทยก็ปัดขวามามี
ไทยเสียงสองปุ่ม
มีให้เลือก Siri เสียงหนึ่งกับเสียงสอง ซึ่งเสียงเดิมคือคุณกัญญาหายไปแล้วอ่ะ อืม อย่างที่น้องมดว่าเลยครับ อ่ะ เคาะเข้าไปครับ ซึ่งถ้าเราต่อ Wi-Fi อยู่เขาก็จะมีการดาวน์โหลดนะครับ หรือคุณสามารถกดเพื่อดาวน์โหลดเองได้เลยนะครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
เสียงหัวข้อ
เสียงหัวข้อครับ ปัดขวามา
เสียงหนึ่ง
เนี่ยก็มีเสียงหนึ่ง
เลือกอยู่เสียงสอง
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 มีให้เลือกสองเสียงนะครับ สำหรับ Siri ไทยนะครับ ก็
เสียงหนึ่ง
ลองเนี่ยเคาะไปที่
เลือกอยู่เสียงหนึ่งผมคือ Siri
นะอันนี้สวัสดีครับผมคือ Siri
เสียงสอง
เสียงสองปุ๊บ
เลือกอยู่เสียงสอง
สวัสดีค่ะ ฉันคือ Siri โปรดเลือกเสียงที่คุณต้องการใช้
นะอันนี้ก็คือที่เราใช้เมื่อกี้นะ
เสียงหนึ่ง
ผมกดที่เสียงหนึ่ง
เลือกอยู่เสียงหนึ่งผมคือ Siri
อ่า อ่าสวัสดีครับผมคือ Siri นะครับอ่าแล้วผมก็ลองตอนนี้ผมเลือก Siri เป็นเสียงหนึ่งนะครับผมก็ลองคุยกับ Siri โดยการกดปุ่ม Home แล้วกัน อากาศตอนนี้ อ่ามีตึงละ อ่ามีมีตึงตึงตึงนิดหนึ่งด้วย
มีเมฆมากในตอนนี้ และมีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เซลเซียส วันนี้อุณหภูมิจะสูงสุดที่ สามสิบสาม และจะต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซลเซียส
คุณชอบเสียงไหนอ่ะอ่ะอย่างเช่นผมปัดขวามา
มีเมฆมากในตอนนี้และมีอุณหภูมิอยู่
อ่ะขออนุญาตกดโฮมออกมาก่อนเพราะยังอยู่ใน Siri
เสียงสอง
อ่าแล้วผมเคาะที่เสียงสองเคาะไปปุ๊บ
เลือกอยู่เสียงสอง
สวัสดีค่ะ ฉันคือ Siri โปรดเลือกเสียงที่คุณต้องการใช้
อ่าผมลองคุยกับ Siri ใหม่นะครับผมกดปุ่มโฮมค้างไว้ปุ๊บ อากาศวันนี้
พยากรณ์อากาศคาดว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง วันนี้อุณหภูมิในช่วงเช้าและกลางวันจะอยู่ประมาณ สามสิบสาม เซลเซียส โดยในตอนกลางคืนอุณหภูมิจะลดลงอยู่ที่ ยี่สิบแปดเซลเซียส
อ่าประมาณนี้ละกันซึ่ง
เลือกอยู่ เสียงสอง
สังเกตไหมครับว่าของผมอ่ะจะแตกต่างจากที่ยูทูบเบอร์รีวิวนิดนึงเพราะจริงๆเราได้ความรู้นี้มาก่อนหน้านี้แล้วว่า Siri สามารถเพิ่มลดความเร็วได้เออแล้วมันไปเพิ่มที่ไหนกันล่ะเนี่ยโอเคเดี๋ยวขออนุญาตออกมาก่อนนะครับ
เสียง Siri ไทยเสียงสองปุ่ม
อ่าโอเคเดี๋ยวลองขออนุญาตผมไปเจอที่หนึ่งก็คือเดี๋ยวย้อนออกมาที่การตั้งค่าหลัก
การตั้งค่า ปุ่มย้อนกลับ
ย้อนกลับนะครับ
การตั้งค่า การตั้งค่า หัวข้อ
แล้วก็ปัดขวาไปหาการช่วยการเข้าถึงครับ
ค้นหา หมอนคัดครอบพื้นที่ตั้ง หมด ไวบลูเซลุตการแจ้ง เสียง โฟกัส เวลาหน้า ทั่วไป ศูนย์ควบจอภาพ หน้าจอหกการช่วยการเข้าถึงปุ่ม
พอเจอการช่วยการเข้าถึงแล้วหรือ accessibility นะครับเข้าไปตรงนี้ครับอ่า
การมองเห็น หัวข้อ
แล้วก็ปัดขวาไปเรื่อยๆหา Siri ให้เจอนะครับมันอยู่ข้างล่างๆโอ้ไปไกลอ่ะไปไกลอ่ะเพื่อนๆ
Voice สูจอภาพและแถวที่เก้าแถวที่สิบการใช้งานเครื่อง การเข้าถึง Siri ปุ่ม
อ่านี่ครับผมมาเร็วหน่อยนะครับอยู่ในการช่วยกันเข้าถึงแล้วมาที่ Siri ครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
เสียงพูดโต้ตอบ หัวข้อ
อ่าเสียงพูดโต้ตอบเราปัดไปที่ความเร็วการพูดครับผม
ต้องการปิดเสียงอัตโนมัติ เลือกอยู่ ต้องการ Siri รับฟัง รับฟัง แสดงแอปอยู่ด้านอนุญาตให้แอป อ่านการแจ้งเตือน Siri อ่านการวางสายโทรปิด
เนี่ยเลยอันนี้เลยอันนี้คือวางสายโทรอันสุดท้ายแล้วเลยเลยมาผมปัดซ้าย
Siri อ่านการอนุญาตแสดงรับ รับฟัง Siri เลือกอยู่อัตโนมัติต้องการเสียงพูดโต้ความเร็วการอ่านออกเสียง หนึ่งร้อยสี่สิบความเร็วการอ่านออกเสียง
เนี่ย
หัวข้อ
ความเร็วการอ่านออกเสียงหัวข้อนะครับผมปัดขวามาจากหัวข้อความเร็วการ
ความเร็วการอ่านออกเสียง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์สามารถปรับได้
ความเร็วเขาปรับได้ที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับ
ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือความเร็ว ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ จนถึง สอง เอ็กซ์ ก็คือน้อยกว่าน้อยกว่าปกติปกติคือเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าผมหนึ่งนิ้วปัดลงมาที่ความเร็วของ Siri หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือค่าปกติเดี๋ยวเราเราลองไปฟังค่าปกติกันอ่า อากาศตอนนี้
มีเมฆมากในตอนนี้ และมีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เซลเซียส วันนี้อุณหภูมิจะสูงสุดที่ สามสิบสาม และจะต่ำสุด
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ แต่
การช่วยการช่วยการเข้าถึงความเร็วการอ่านออกเสียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถปรับได้
เราสามารถ
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
ปรับให้ช้าลงได้อีกหนึ่งนิ้วปัดลง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งนิ้วปัดลง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ที่ตรงความเร็วของ Siri หัวข้อเนี่ยตรงความเร็ว Siri กี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะช้า แต่ถ้าเราอยากให้ Siri พูดเร็วขึ้นก็หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสูงสุด
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเราลองฟังที่สูงสุดกันครับอ่ะผมจะใช้อากาศตอนนี้เหมือนเดิมนะครับ อากาศตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวรอเขาออกมาครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีเมฆมากในตอนนี้ และมีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เซลเซียส วันนี้อุณหภูมิจะสูงสุดที่ สามสิบสาม และจะต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซลเซียส
อ่านี่ก็คืออ่าในส่วนของตรง ความเร็วการพูดของ Siri ที่สามารถเพิ่มลดได้
การช่วยการเข้าถึงปุ่มย้อนกลับ
อ่าเดี๋ยวผมขอลดหน่อยนะอ่า
เสียงผู้โต้ตอบหัวข้อความเร็วการความเร็วการอ่านออกเสียงหัวข้อความเร็วการอ่านออกเสียง
เนี่ย
สองร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยเก้าสิบหนึ่งร้อย
อ่าผมลดเหลือสัก
หนึ่งร้อย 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 หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งจุดสอง เท่านะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของความเร็วของ Siri ที่ เกี่ยวข้องกับพวกเราคนตาบอดและทุกๆคนกันด้วยที่สามารถที่จะมาเพิ่มลดได้อ่ะ ในส่วนของต่อไป
การช่วยการเข้าถึงปุ่มย้อนกลับ
จริงๆในการช่วยการเข้าถึงก็มีเมนูที่ผมอาจจะยังต้องต้องไปศึกษาอยู่นะครับแต่ก็เราจะไปพูดถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกับเราแบบรวดเร็วในวันนี้เพราะผมรีบรีบมาทำก่อนที่จะเข้า
การช่วยการสิริปุ่ม
บริการหมอคอม สิบโมงนะอ่ะก็
แถวที่ ห้าถึงสิบหก จาก ยี่สิบห้า
ในหัวข้อการตั้งค่าเราเข้าการตั้งค่าแล้วมาที่การช่วยการเข้าถึงเรามาที่
VoiceOver เปิดปุ่ม
voice over นะครับเรามาที่ voice over หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
VoiceOver อ่านออกเสียงสิ่งที่เลือกบนหน้าจอ
คือในการตั้งค่า voice over ครับเราปัดขวาไปหาหัวข้อที่ชื่อว่าเสียงพูดหรือ speed
แต่หนึ่งครั้งแต่สองเรียนรู้เพิ่มฝึกหัดชัดความเร็วการความเร็วการเสียงพูดปุ่ม
เสียงพูดตรงนี้นะครับอ่าเจอเสียงพูดแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
เสียง Siri เสียงหนึ่งไทยปุ่ม
สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ผมเป็นเสียง Siri เหมือนกับเราใช้เมนูอังกฤษที่มีเสียง Siri ให้เราเลือกตอนนี้ภาษาไทยเราสามารถใช้ได้ถึงสี่เสียงเสียงกัญญาเสียงนาริสาเสียง Siri เสียงหนึ่งและเสียง Siri เสียงสองครับอ่าผมจะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปเลือกเสียงนะครับปุ๊บ
ไทยไทยหัวข้อ
ไทยหัวข้อครับปัดขวาครับ
กัญญาปุ่ม
นี่ตัวแรกกัญญายังมีให้ใช้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราลองเข้าไปใช้กัญญาเหมือนเดิมนะ
ไทยไทยกัญญากัญญาคุณภาพสูง
นี่ ปึ๊บ
เลือกอยู่ กันยา คุณภาพสูง กันยา เลือกอยู่ กันยา คุณภาพสูง
นี่กัญญาคุณภาพสูงก็ยังใช้งานกันได้ตามปกติแต่มีข้อสังเกตครับอ่าน้องมดก็ฝากข้อสังเกตมาด้วยปึ๊บ
การตั้งค่ารายการใหม่สองรายการ
เดี๋ยวผมจะไปที่สปอตไลท์
สปอตไลท์ผลการค้นหาแรกสุด
อ่า
เสียงบันทึก พบหอหีบ
นี่
หอหีบกอไก่ พบห้าสิบดอเด็ก
อันนี้ผมไม่ได้ทำไว้ก่อนนะครับไม่ได้ทำไว้ก่อนก็คืออ่านว่าหอหีบกอไก่ดอเด็กเนี่ย
กอไก่ หอหีบ ฟอฟัน ลอลิง
เนี่ยไม่ได้ทำไว้ก่อน คือคีย์บอร์ดอ่านกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายดีงามพระรามเก้าแต่แต่อืม
ฟอฟันหอหีบกอไก่ดอเด็กสระเอ
เดี๋ยวนะครับ ได้ยินไหมครับสระเอแล้วอะไร
สระเอ
ไม่โทไม่อ่านไม่เอกไม่อ่าน
สระอาเตือนแบตเตอรี่ต่ำแบตเตอรี่เหลือ
สระอาไม่อ่าน
สิบเปอร์เซ็นต์โหมดประหยัดพลังงานปุ่ม
อ้าวแบตเตอรี่ หมดไป คืออีกอย่างคือแบตกินมากอืม
ปิดปุ่มโหมดประหยัดปิดปุ่มโหมดประหยัดพลัง
อ่าหมดประหยัดพลังงานก่อนเดี๋ยวแบตหมด
ช่อง
เนี่ย
รอเรือ
รอเรือเนี่ยสระสระอีสระอุสระอู
สระเอ
สระ เนี่ย
ออ่าง
สระอีไม่อ่านสระอือไม่อ่านคือสระและวรรณยุกต์หลายๆตัวไม่
พบสี่สิบแปดรายการ
ไม่อ่านอ่ะโอเคกลับมาที่การตั้งค่าใหม่
ดอกหน้าที่หนึ่งการตั้งค่ารายการใหม่
เราขอลองไปเปลี่ยนอ่ะ
กระไทยไทยหัวข้อ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยน
ไทยทาเลือกอยู่นาริสาปุ่ม
นาริสานาริสา
ไทยดาวน์โหลดนาริสไทยไทยหัวข้อดาวดาวน์โหลดนาริดาวน์โหลดนาริสา
อ่านดาวน์โหลดนาริสาคุณภาพต่ำก่อนเนี่ยก็ยังใช้เนี่ย
นาริสา ไทยนาริสาใช้
ปึ๊บ
เลือกอยู่ นาริสาใช้
นาริสา
สองจุดสอง เมกะไบต์
ก็ใช้ได้ใน iOS สิบเจ็ด Developer Beta
เลือกอยู่ Siri ปุ่ม
นี่เพิ่มเข้ามาคือ Siri
Siri ปุ่ม
Siri ปุ่มพอเคาะเข้าไปที่ Siri ปุ๊บ
ไทย ไทยหัวข้อ
แล้วก็ปัดขวามา
เสียงหนึ่ง ใช้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้า เมกะไบต์
ต้องดาวน์โหลดนะครับของผมเนี่ยกี่ร้อยเมกนะสี่ร้อยเท่าไหร่
เสียงหนึ่ง ใช้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้า เมกะไบต์
เสียงหนึ่งคือผู้ชายสี่ร้อยกว่าเมกเกือบห้าร้อย
เสียงสอง ใช้ สี่ร้อยสิบหกจุดแปด เมกะไบต์
เสียงสองเสียงผู้หญิงเนี่ยน้อยกว่านิดนึงสี่ร้อยสิบหกอ่าก็น้อยกว่ากันประมาณหกสิบเมกเนาะคือก็ต้องกดเพื่อดาวน์โหลดนะครับดังนั้นต้องต่อ Wi-Fi นะครับอ่ะเนี่ยถ้าเราอยากจะเปลี่ยนมาใช้อย่างเช่นผมต้อง
เสียงหนึ่ง เสียงสองใช้สี่ร้อยสิบหกจุดแปดเมกะ
เสียงสองก็เคาะไป
เลือกอยู่ เสียงสองใช้สี่ร้อยสิบหก
เนี่ย เนี่ยเมกะไบต์ไม่อ่านเนี่ย
เลือกอยู่ เสียงสองใช้ สี่ร้อยสิบหก
สี่ร้อยสิบหกแล้วก็เมกะไบต์ไม่อ่าน
เสียงหนึ่งใช้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้า เมกะไบต์
อ้าวอันนี้ดันอ่าน
ไฮเสียงหนึ่งใช้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
อ้าวใช้สี่ร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยมันยังเกิดกรณีอย่างนี้อยู่ผมเคาะไปที่เสียงหนึ่งกับปุ๊บ
เลือกอยู่เสียงหนึ่งใช้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
ได้เนี่ยครับ
เสียงสองใช้สิบ
อ่ะ ผมเคาะ
เลือกอยู่ เสียงสองใช้ สี่ร้อยสิบหก
ไม่ว่าคุณจะใช้
การตั้ง
Siri นาริสาก็คงด้วยเนาะแล้วก็ Siri เสียงหนึ่งเสียงสองเดี๋ยวผมเข้าสปอตไลท์เปิดคีย์บอร์ดครับ
สปอตไลท์ สปอตไลท์ ช่องป้อนห้อง
นี่
เครื่องหมายทับ ไม้มาลาย
ไม้มาลายหอหีบ
หอหีบ หอหีบ กอไก่พบสี่สิบเก้ารายการ
กอไก่อ่านดีแต่เห็นน้องมดรัตกรบอกว่าถ้าใครเคยตั้งการอ่านออกเสียงกอไก่ขอไข่ไว้มันตีกันดังนั้นต้องไปเอาออกเลยเนี่ยโอ้โหอ่ะผมปัดขวามา
ดอเด็ก
ดอเด็ก
สระ
อ่ะสระเอ
ดอเด็ก สระ
อ่ะสระอืมอืมไม่เอกไม่อ่านไม่โทไม่อ่านเหมือนเดิมครับก็คือพจนานุกรมมันเป็นปัญหาครับตอนนี้ดังนั้นถ้าใครคิดจะอัปเดตตัวนี้ก็เป็นเรื่องนึงกับสองเครื่องอุ่นมากเลยเวลาดู YouTube เวลาฟัง Tab to Read และเออเดี๋ยวนะครับขออนุญาต
ช่องป้อนข้อความ FaceTime FaceTime
เดี๋ยวเราลองมาอ่านบนหน้าจอ FaceTime
ปฏิทินวันพุธที่เจ็ดมิถุนายน
ปฏิทิน
รูปภาพ กล้อง แตะเมล ไม่มีอีเมลที่ไม่กล้องเมล ไม่มีอีเมลที่ไม่ได้อ่าน
เมล
นัดเมล ไม่มีอีเมลที่ไม่ได้อ่าน นาฬิกาเก้านาฬิกายี่แผนที่ สภาพแผนที่ แตะสองครั้งเพื่อเปิดนาฬิแผนที่
แผนที่นะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ไม่ใช่ ไม่ใช่แทนที่นะครับ แผนที่
กับแผนที่ แตะสภาพอากาศ เตือนความจำถึงกำหนดวันนี้สองงาน แตะสองครั้งเพื่อเปิด
สองนานคืออะไรอ่ะ
โน้ต แตะสองครั้งหุ้น หนังสือ App Store
แอป
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
แอปโท
หนัง App Store
แอปโท
แตะสองครั้ง Podcast
พอดคอส
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
พอดแคสต์
Apps Podcast แตะสองครั้งเพื่อเปิด
พอดแคสต์อันนี้พอดแคสต์ไม่ใช่
Apps Podcast
พอดคอสเหรอ พอดแคสต์
ทีวี สุขภาพ บ้าน กระเป๋าสตางค์ การตั้งค่า รายการ หน้าที่หนึ่งจากสองสามารถด็อก
อ่า ประมาณนี้
โทรศัพท์ Safari ข้อความเพลง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟัง
สุขภาพหน้าที่สองจากสองฝากค้นหาของฉัน คำสั่งหลักค้นหาของฉัน
ค้นหาของฉัน
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ค้นหาของฉันไม่ใช่ฉัน อ่า
คำสั่งลัด iTunes Store แปลภาษา รายชื่อ Watch เคล็ดลับ Folder Utility สี่ Fit S
ฮะ
แตะ Folder Fit S
คืออะไรอ่ะ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ฟิตเนส ฟิตเนส
U Fit S
ฟิตเอส
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ฟิตเนส นะครับ ฟิตเนส
YouTube รายการใหม่ ห้าสิบเจ็ด รายการ ท็อปสองริตแตะ สองครั้งเพื่อเปิด
Tap to read
You ท็อปสองริต
เป็น top สอง read Tap to read
นิยายเด็กดี
อ่า
Messenger แตะสองครั้ง
อ่า
Facebook แตะสองครั้ง
คือ เอาเป็นว่า ผมว่านี่ยังเป็น developer ตัวแรกอยู่ เขายังมีเวลาที่จะพัฒนาให้ดีขึ้น ซึ่งมันก็ว้าวมากแล้วนะครับ ที่ตอนนี้อย่างเช่น
ด็อกซาฟ
อากาศตอนนี้เป็นยังไงจ๊ะ อ่ะ มาสิครับ
มีเมฆมากในตอนนี้ และมีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เซลเซียส วันนี้อุณหภูมิจะสูงสุดที่ สามสิบสาม และจะต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซลเซียส
อ่ะ คือในเบื้องต้นนะครับ
ด็อก Safari ไฟหน้าจอ
ก็เอามาบอกกันว่าตอนนี้ Siri อ่า มีใช้คือ Siri เปลี่ยนเสียงใหม่สองเสียงแล้ว แต่ที่เพิ่มเติมจากที่ท่านได้ติดตามกันก็คือเพิ่มลดความเร็วได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ จนถึง สอง เท่านะครับ รวมถึงเสียง Siri เสียงหนึ่งและเสียงสองนำมาใช้ร่วมกับ VoiceOver ได้แล้ว ส่วนฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจยังมีอีกหลากหลายตัวเนาะที่วันนี้มาเริ่มต้นว่าเออพบเจอมาประมาณนี้ที่เพื่อนๆเจอกันและผมเจอเสริม แล้วก็ได้พูดคุยกับน้องมดรัฐกรไปด้วยว่าอืมลองเล่นกันดูว่าเป็นเหมือนของพี่ไหมคือถ้าดูยูถ้าทำเครื่องธรรมดาแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเลย แต่พอดู YouTube กับอ่าหรือฟัง Tap to Read ฟังฟังทีวีเนี่ยหรือวิทยุเออเครื่อง มันอุ่นร้อนและร้อนมากอ่ะก็ พบปัญหาอย่างที่บอกไปก็คือเรื่องของคีย์บอร์ดและเรื่องของการอ่าน รับชมเป็นยังเป็นรับชั่วโมงอยู่เออพอตอก็ยังไม่ได้ลองไปดูนะแต่ก็น่าจะยังใช้พจนานุกรมตัวเดิมอ่ะวันนี้มาง่ายๆไปเรียงๆที่มาอัปเดตกันแบบข่าวเร็วที่ช้าไปหนึ่งวันนะครับกับผมสีโชคบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus วันนี้ขอบคุณน้องมดรัตกรมณีโชติอีกครั้งหนึ่งที่บอกข่าวกันแล้วผมเองก็ ลองอัปเดตกันดูแต่ว่าโอ้โหจะดู YouTube ทีตอนนี้เครื่องร้อนจีและแบตหมดเร็วมากเลยอืม Apple ครับออกอัปเดตตัว Developer Beta สองมาให้นิดนึงผมจะได้ใช้แล้วแบตอึดกว่านี้หน่อยนะโอเคครับวันนี้ขอบคุณเอาข่าวล่ามาเร็วมาฝากกันกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พัทกับผมสีโชคลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม